ยายทิพย์เขาเอาโลเดียว
ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศนะคะก่อนเริ่มงานนะคะ โดยที่แม่ครัวนะคะกำลังเตรียมทำกับข้าวนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงแขกในงานวันนี้นะคะ ในช่วงเย็นนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรดาญาติๆนะคะกำลังนั่งเด็ดชะอมอยู่นะคะ วันนี้มีเมนูน้ำพริกนะคะ แล้วก็ไข่ชะอมนะคะ
คนเอามาส่งบล็อกนี่เขาฝากมา ส่งรถ
ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องตั้งอัฐินะคะ ก็ได้มีการจัดดอกไม้จัด ที่ตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ รอที่จะนำกระดูกนะคะเข้ามาบรรจุ ภายในอัฐินะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ได้นิมนต์พระสงฆ์นะคะมาทำพิธีนะคะ ที่จะ นำเอากระดูกนะคะไปบรรจุขึ้นเครื่องตั้งนะคะ
จะขึ้นเทระดอกก่อนนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำพาขอขมา นะ
ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็จะมีบรรดาญาติๆนะคะ ลูกหลานของ คุณแม่ละม่อมสะทงนวลนะคะ ก็จะได้มาทำพิธีนะคะนำเอากระดูกนะคะขึ้นเครื่องตั้งกันค่ะ
พร้อมกันยัง ต่อไปนี้ก็ ตั้งนะโมพร้อมๆกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตามนะครับ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ได้สบประมาทพลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้าและรับหลัง ขอได้โปรด อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ทั้งหลาย ต่อแต่นี้ไป กราบเท้า เข้าสู่นิพพานะ และปัจจโยโหตุ ขอให้ดวงวิญญาณ ของคุณแม่ละม่อมสาทองนวล คุณพ่อสวัสดิ์โพนพรัตน์ พ่อคุณดาสาทองนวล แม่คุณจูสาทองนวล ดวงวิญญาณของท่าน สถิตอยู่ที่แห่งใด เมื่อได้ทราบข่าวนี้แล้ว ซึ่งลูกหลานเหลน ได้ทำบุญหา ในวาระนี้ เมื่อทราบข่าวแล้ว โปรดได้มารับ ส่วนกุศลส่วนบุญนี้ ด้วยเถิดสาธุ สวัสดีครับเอา ธูปไปปัก ใส่กระถางด้วย กระถาง
ค่ะก็หลังจากที่
ขอเชิญ
ทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะนำเอาธูปนะคะมาปักนะคะไว้ที่หน้าอัฐิ
ส่งน้ำอาทิตย์กันนะครับ บรรดาลูกๆหลานๆนะครับมาส่งน้ำอาทิตย์กัน
นะคะ
นะคนพอเป็นพิธีนะ ขอเชิญผมเป็นพิธีกันนะบอกเรา90กันแล้วนะ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปัสสโมสุโข คุณเป็น อจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติ ชุตโทอเปตวิญญาณโนนิรัตถังวกลิงคลัง
ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการนำเอาน้ำอบน้ำหอมนะคะพรมให้กับกระดูกนะคะเพื่อที่จะนำกระดูกนะคะขึ้นไปบรรจุในอัฐินะคะก็จะให้บรรดาลูกหลานนะคะได้มาพรมน้ำอบน้ำหอมให้กับกระดูกแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะนำตัวกระดูกนะคะ ขึ้นไปนะคะบรรจุภายในอัฐินะคะ ตรงเครื่องตั้งนะคะ ดูแลด้วยนะ ดูแลสองคนด้วยนะ ดูแลให้ด้วยนะ
เอาผ้าก่อนเอาผ้าก่อนแล้วกดตั้งบนผ้าเอาผ้าข้างล่างก่อน แล้วค่อยเอากดตั้งบนผ้าค่อยๆค่อยๆทีละอย่างไม่เอาทีละอย่าง ค่อยค่อยค่อยวางทีละอย่าง
อุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มไว้
ตอนนี้นะคะได้นำกระดูกนะคะขึ้นไปบรรจุอัฐิเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะลูกหลานกำลังจะหาข้าวนะคะ ให้กับ คุณพ่อและคุณแม่นะคะคุณตาคุณยายทานนะคะ
ไปหาพานถามจ๋าว่าพานอยู่ไหนเอาพานมา
ตั้งใจสินมา
อาจารย์ก็ได้อาจารย์กระเบื้องนั่นแหละที่ตอนที่หาพานไม่เจอก็อาจารย์นั่นแหละ
เออไป เออ
อาจารย์มาวางสายสิญจน์
ลุงเอามาที่พวงมาลัยอะเนาะเออมานี่ไอ้ไม่ไง
พี่ปอได้แล้ว
เดินไปเลยใช่ไหมครับ
เออใส่ไปใส่ไปเออ
พารา ขยับโต๊ะให้หน่อยยานขาดมันใหญ่ ตั้งได้
แบ็ค
ไว้เวลานั้นเราไม่ต้องเดินยากนะ
สวดตรงไหนอ่ะสวดตรงไหน
แต่ข้างหลังนะหลวงพ่อนะตรงนี้นะ
โยงเข้าไปหา
ยันมา
ไปเลย
เอาก็ได้เอาโต๊ะมาเนาะ โต๊ะไงตังเลยอ่ะ
แมน
เออตังหินเนี่ย อ๋อเลือกเกิน เอือยันเธอแล้วมาแบบอู้ข้างมากยันมันเยอะ เออ นี่ เอาหน้าโต๊ะมา เยี่ยมยก ยก ยกนะยก
ระวังขาลงริม
คนละท่าเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวยกอันนี้ออกมาตั้งก่อนแล้วค่อยยก
มือยกเข้าไป เออนี่แหละ ยกชิดเลย ยกชิดเลย เออ
ค่ะ ตอนนี้นะคะแขกก็เริ่มทยอยเข้ามาที่งานแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะภายในงานนะคะ แขกที่มาร่วมงานทุกคนนะคะ ก็จะได้รับการตรวจคัดกรองนะคะ จากอสม.ประจำหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีการตรวจคัดกรองในการวัดไข้นะคะ แล้วก็จะติดสติกเกอร์ให้กับผู้ที่ไม่มีไข้นะคะ แล้วก็ทำการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่อสม.นะคะ เป็นจุดคัดกรองของอสม.ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่พระสงฆ์นะคะได้เดินทาง มาถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการฟังพระสวดนะคะ ในลำดับต่อไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณจันนะคะก็จะทำการ จุด ธูปเทียนนะคะ บูชาพระพุทธนะคะ ส่วนทางด้านคุณธาดานะคะ ก็จะจุดธูปเทียนนะคะ บูชาทางด้านเครื่องตั้งอัฐิค่ะ ค่ะ พอถึงเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะทำการจุดพลุนะคะ โดยนี่ก็จะเป็น พลุนะคะที่จะเป็นชื่อนะคะของ แม่คุณละม่อมสระทองนวลนะคะ แล้วก็จะมีการจุดพลุนะคะ มีดอกไม้ไฟนะคะ ก็จะเป็นการเสร็จพิธีนะคะ ของค่ำคืนวันแรกนะคะ ในวันที่ 20 มีนาคมนะคะ หลังจากเสร็จพิธีนะคะ เวลา 2 ทุ่มนะคะ ก็จะทำการฉายหนังนะคะ โดยคืนแรกเราฉายไปคืนวันที่ 19 แล้วนะคะ เป็นเรื่องหลวงพี่กับอีปอบนะคะ ส่วนคืนนี้นะคะจะเป็นคืนที่ 2 คืนสุดท้ายนะคะ จะเป็นหนังเรื่องอีเลียมซิ่งค่ะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ